บุรีรัมย์นับวันรอชูถ้วยแชมป์ไทยลีกแล้ว เมืองทองลุ้นท็อปโฟร์ด้วย passion เมสซี่เฟรมได้ลงไปโชว์ของในฟุตบอลไทยลีกนัดล่าสุด สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปพูดคุยกันแบบจัดเต็ม ถึงเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เขาว่ากันว่านับวันรอชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องราวของเมืองทอง ต้องบอกว่า passion ของพวกเขามาเต็มอย่างมากในช่วงหลัง มีลุ้นจบพื้นที่ท็อป 4 นะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ ที่ฟอร์มการเล่นของพวกเขายังคงยอดเยี่ยม และก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับ นัดล่าสุดก็เปิดช้างอารีนาเอาชนะราชบุรีไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าบุรีรัมย์ในไทยลีกเลก 2 เนี่ยมาตรฐานของพวกเขาเหนือกว่าทีมอื่นๆอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งเรื่องของระบบวิธีการเล่น และก็ตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่างมากนะครับ การได้พี่อุ้มธีราทรได้ทางฝั่งโจนาธานโบลิงกี้อายุมาชิก้าเนี่ยเข้ามาช่วยยกระดับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับ เช่นเดียวกับฟอร์มของสุประชัยใจเด็ดก็ยังคงฮอตสุดๆนะ ณ ตอนนี้เนี่ยทำให้บุรีรัมย์นะครับ โอกาสเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกพูดตามตรงว่าสูงสุดๆ เรียกได้ว่า ภายในเดือนนี้น่าจะมีการได้แชมป์ไทยลีกอย่างเป็นทางการนะครับ จากการที่พวกเขาชนะราชบุรีเนี่ยทำให้บุรีรัมย์นะครับขยับไปมีเพิ่มเป็น 54 แต้ม และที่สำคัญนะครับ BG ทีมรองจ่าฝูงที่ไล่มาเกมล่าสุดดันไปสะดุดเสมอทูแบงคอกทำให้พวกเขาได้แค่แต้มเดียว และก็บุรีรัมย์ทิ้งห่าง BG รองจ่าฝูงถึง 12 แต้มด้วยกันนะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าตอนนี้เนี่ยถ้วยแชมป์ไทยลีกนะครับเดินทางไปถึงสนามช้างอารีนาเป็นที่เรียบร้อยนะ เหลือเพียงแค่ตรวจเรื่องของโควิด แล้วก็กักตัว ถ้าตรวจเสร็จปุ๊บไม่มีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวเดือนนี้ได้ชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับ นี่ผมเปรียบเทียบไปฟังนะครับ ผมเห็นคุณจำนงสงเกื้อเขาพูดแซวมาก็เรียกได้ว่าผมเชื่อว่าในเดือนมีนาคมบุรีรัมย์จะเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกได้ เพราะว่า 2 เกมหลังจากนี้ของปราสาทสายฟ้าเนี่ยในฟุตบอลไทยลีกนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนชลบุรี FC ต่อด้วย BG ปทุม ถ้าเกิดชนะ BG ได้คะแนนเนี่ยมันจะแบบตัดกันโดยตรง และบุรีรัมย์จะมีคะแนนห่าง BG แล้วก็เป็นแชมป์ไทยลีกได้เลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้แฟนบอลปราสาทสายฟ้ารอชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการเรียบร้อย แต่ทั้งฝั่งมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชของบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็พูดได้ดีนะครับเขาก็มองว่า ถึงแม้จะนำ12 แต้มเนี่ยแต่ทีมก็ยังคงห้ามประมาทเป็นอันเด็ดขาดและยังหวังเก็บ3แต้มทุกนัดอิชิไม่ได้พูดถึงการที่บอกว่าบุรีรัมย์เป็นแชมป์แล้วนะครับเพราะว่าด้วยการที่เขาเป็นโค้ชอ่ะเขาต้องโฟกัสแมตช์ต่อแมตช์และอีกอย่างโค้ชญี่ปุ่นเขาจะเป็นสไตล์นี้นะครับแต่พูดตามตรงในฐานะที่ดูบอลรวมถึงคอมเมนต์จากแฟนบอลบุรีรัมย์ก็โอกาสบุรีรัมย์เป็นแชมป์สูงจริงๆนะครับผมมองว่าไม่น่าพลาดน่าจะได้ชูถ้วยกันที่ช้างอารีนาหลังจากนี้ก็ไปโฟกัสในส่วนของฟุตบอล AFC Champions League ได้เลยนะครับลองคิดภาพง่ายๆถ้าเกิดบุรีรัมย์เอาชนะชลบุรีปุ๊บจากนั้นไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League รอบ Play-off เจอกับแดกูแล้วถ้าเกิดผ่านแดกูไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มได้และจากนั้นกลับมาเล่นในบ้านเจอกับ BG ชนะ BG เป็นแชมป์ไทยลีกเนี่ยมันจะทำให้เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนแห่งความสุขของแฟนบอลบุรีรัมย์อย่างชัดเจนแต่ที่แน่ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ก่อนนะครับห้ามพลาดแต่ผมคิดว่าในไทยลีกเนี่ยไม่น่าพลาดส่วนในบอลเอเชียเนี่ยก็ไปวัดกันกับแดกูของกาม่าสนุกแน่นอนติดตามกันให้ดีๆนะครับพูดตามตรงเป็นช่วงที่แฟนบอลบุรีรัมย์มีความสุขแล้วก็ดูบอลได้แบบสนุกสนานแล้วก็ผลการแข่งขันของทีมก็ดีด้วยในรอบ 2 ปีก็ว่าได้นะครับก็เตรียมเป็นแชมป์ฟุตบอลไทยลีกได้แล้วสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ย้ำอีกครั้งนะครับ2เกมที่เล่นในบ้านเจอกับชลบุรีแล้วก็ BG ชนะหมดน่าจะเป็นแชมป์เลยนะครับส่วนฟุตบอล AFC Champions League ก็ไปวัดกับแดกูแล้วกันนะครับแฟนบอลบุรีรัมย์คิดเห็นยังไงคิดว่าทีมเป็นแชมป์หรือยังลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับใน channel ต้องซุยนะเรื่องของบุรีรัมย์ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องลุ้นแชมป์ของฟุตบอลไทยลีกน่าจะจบนะครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่กำลังสนุกคือการลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League นะครับต้องบอกว่าลุ้นกันมันมากไล่ตั้งแต่ BG Bangkok เชียงรายเมืองทองชลบุรีรวมไปถึงหนองบัวอะไรเลยนะครับเรียกได้ว่าสนุกหนึ่งทีมที่ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตที่จะจบท็อป 4 ได้ก็คือเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเกมล่าสุดเล่น10คนไม่เป็นปัญหานะครับบุกไปเอาชนะโปลิศเทโรได้ด้วยสกอร์2-0 ผมนั่งดูเกมนี้เต็มๆผมมองว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งนัดที่เมืองทองเล่นได้อย่างโอเคสุดๆนะครับทั้งเกมรุกและก็เกมรับนะโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยสามารถจัดการลูกกลางอากาศของเทโรได้อยู่หมัดทั้งที่เหลือ10คนนะครับเวลาเมืองทองถ้าใครสังเกตในฤดูกาลนี้ถ้าเกมเยือนเนี่ยเล่นไปเนี่ยเหลือ10คนหรือเจอปัญหานักเตะเจ็บเนี่ยพวกเขาจะเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นนัดเจอราชบุรีเจอเชียงรายแล้วก็มานัดเจอเทโรแต่พอเป็น 11-11 ไปเล่นเกมเยือนทีไรเนี่ยมักจะเสมอหรือแพ้ทุกทีเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็ในเกมกับเทโรเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆนักเตะหลายๆคนฟอร์มกลับมาดีแล้วก็ดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพิชาอุทานะครับโอ้โห เล่นดีมากอะผมชอบมากพิชาอุทาเขาเก็บหมดขยันและอย่างครับเขาเป็นกองกลางที่มีความเร็วอะแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีทักษะดีเอาตัวรอดได้ตัดเกมลุกเทโรได้อยู่หมัดแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าช่วงหลังเริ่มปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีขึ้นก็คือเฮนรี่อาเนเยนะครับกองหน้าชาวเอสโตเนียที่เมืองทองดึงมาในช่วงเลกที่2ไปไปมามาเนี่ยยิงไป4ประตูแล้วนะครับถึงแม้ว่าบทบาทในเกมเนี่ยอานีเยอาจจะไม่เยอะนะครับแต่เขาเนี่ยด้วยความที่เป็นกองหน้าขนาดแท้ไม่ต้องใช้โอกาสเยอะก็ยิงประตูได้และก็ยิงได้ถึง4ประตูนะตอนเนี้ยก็ทำให้อานีเยมีความมั่นใจนะครับซึ่งอานีเยก็เผยเขาบอกว่าตอนเนี้ยก็รู้สึกมั่นใจและ happy ที่มีผลงานที่ดีกับเมืองทองก็หวังที่จะ พัฒนาและปรับตัวเข้ากับเมืองทองให้ได้เยอะที่สุดและช่วยเมืองทองยิงประตูให้เยอะที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะกับการที่อานีเยเริ่มปรับตัวได้ขณะที่นักเตะอีกหนึ่งคนที่ได้เดบิวต์กับเมืองทองในเกมนี้แล้วก็สร้างความฮือฮาเหมือนกันนะครับเขาคนนั้นก็คือน้องเฟรมหรือเขาเรียกกันว่าเมสซี่เฟรมปัณวัฒน์นะครับนี่ก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดเยาวชนแล้วก็อยู่กับเมืองทองมานานมากโอ้โหได้ลงเล่นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บปรากฏว่าโอ้โหทักษะ basic หรือจังหวะการลากเลื้อยเนี่ยถูกใจแฟนบอลจริงๆเขาเรียกกันเมสซี่เฟรมนะครับตัวต่อตัวกล้าลุยแล้วก็สเต็ปการเล่นไม่ธรรมดานะครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ผมว่าถ้าเกิดได้รับโอกาสลงเล่นเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะพัฒนาฝีเท้าได้เป็นอย่างดีเมสซี่เฟรมเขาบอกว่าตอนรู้สึกว่าได้ลงสนามเนี่ยรู้สึกแบบ happy และมีความสุขอย่างมากและเขาบอกเลยว่าสัญญากับตัวเองจะทำงานให้หนักขึ้นเพื่อสโมสรที่เขารักและฟุตบอลที่เขารักเช่นกันเมสซี่เฟรมเขาบอกว่าเขาเนี่ยโดนคำดูถูกมาเยอะว่าคงจะไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้หรอกยิ่งเล่นให้เมืองทองเนี่ยยิ่งไกลตัวเลยแต่วันนี้ได้ลงสนามในสีเสื้อเมืองทองเป็นครั้งแรกเขารู้สึกภูมิใจมากที่ทำวันนี้ได้สำเร็จแต่เขาจะไม่หยุดแค่ตรงนี้เขาจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้นะครับแฟนบอลเมืองทองให้กำลังใจน้องเฟรมกันได้นะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมมองว่ามีทีเด็ดถ้าได้รับโอกาสจากมาริโอเยอะๆน่าจะมีฝีเท้าที่ดีขึ้นนะครับการที่เมืองทองเก็บ3แต้มในนัดเจอเทโรได้เนี่ยทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่5ของตารางคะแนนนะครับมีอยู่38แต้มตามหลังโควต้าไปลุยฟุตบอล AFC Champions League เพียงแค่2คะแนนเท่านั้นบอกเลยว่าลุ้นสนุกแน่นอนเพราะเมืองทองเนี่ย เรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยเมื่อไปเทียบกับทีมอื่นๆอาจจะเป็นรองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเมืองทองชุดนี้มีดีคือเรื่องของ passion นักเตะและ passion ตัวโค้ชของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับไม่ว่าเกมไหนเมืองทองจะวิ่งเต็ม 100% ทุกคนจะใส่เต็มที่กับทุกโอกาสที่ได้รับมาริโอก็ทำอย่างเต็มที่นะครับผมว่านี่คือจุดเด่นของเมืองทองที่จะใช้ลุ้นพื้นที่ AFC Champions League นะครับลองคิดภาพถ้าเกิดวันไหนแบงคอกยังไม่ดีขึ้น เชียงรายยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ผมคิดว่ามีสิทธิ์ที่เมืองทองจะแซงได้แต่เมืองทองก็ต้องรักษาความคงเส้นคงวานี้ไว้นะครับนัดต่อไปจะไปเยือนสุพรรณบุรีถ้าเกมนี้เก็บ3แต้มได้เนี่ยบอกเลยสนุกนะครับมาริโอยูรอฟสกี้กันหน่อยเขาบอกว่าการพูดถึงไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League มาริโอบอกว่าถ้ามองในดูเกมหรือตารางคะแนนเนี่ยเวลาเมืองทองลงไปเล่นจริงๆก็ทำได้ดีแต่แค่ว่าผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้บางเกมแต่เขาเชื่อมั่นนักเตะทุกคนว่าทำเต็มที่ในทุกโอกาสเขาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะไม่สัญญาว่าจะขอขึ้นไปท้าชิงโควต้าฟุตบอล AFC Champions League ได้แบบเต็มที่แต่ที่จะสัญญาคือเขาจะทำงานร่วมกับเด็กๆและทุ่มเทเต็มร้อยเพื่อไปสู่จุดนั้นให้ได้ยอมแล้วปีนี้ลีกมีความเข้มข้นสูงมากๆเขาจะทำเต็มที่ ทางฝั่งมาริโอกล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าเมืองทองไม่มีซูเปอร์สตาร์ไม่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดไม่มีงบประมาณที่มหาศาลแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนักเตะเมืองทองและตัวเขาเองเล่นด้วยหัวใจและทุ่มเทเกินร้อยเพราะฉะนั้น passion นักเตะเมืองทองที่ลงไปในทุกๆเกมใส่เกินร้อยแน่นอนนะครับผมก็มองว่านี่คือจุดเด่นที่ทำให้เมืองทองลุ้นจบท็อปโฟร์สนุกแน่นอนรอติดตามนะครับแฟนบอลเมืองทองคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าทีมมีโอกาสจบ1ใน4ได้หรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่ผมเชื่อว่าด้วย passion ของมาริโอเนี่ยน่าสนใจจริงๆนักเตะเมืองทองวิ่งทุกคนนะครับถึงแม้ไม่มีซูเปอร์สตาร์แต่นักเตะทุกคนวิ่งอีกหน่อยก็เป็นสตาร์ได้ก็รอติดตามนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยนะครับหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ